สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับเรามาอยู่กับตัวละคร DK ของกัตนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเราก็จะมาสุ่มกาชานะครับ ก็เข้าไปที่สิทธิพิเศษนะครับ แล้วก็สิทธิพิเศษกาชานะครับ ก็เราต้องเติมนะครับ แล้วก็ใช้คูปองอย่างน้อย 3,000 นะครับ เพื่อเปิดระบบกาชานะครับ ถ้าเราใช้คูปองไม่ถึง 3,000 นะครับ ระบบกาชาของสิทธิพิเศษ VIP นะครับ ก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับ ก็มันจะมีกาชาเงินแล้วก็กาชาทองนะครับ กาชาเงินก็คือใช้เพชรนะครับเนี่ยครับ1ครั้งครับ ก็15เพชรนะครับ แล้วก็10ครั้งนะครับ148เพชร ก็กาชาทองนะครับ ก็1ครั้งนะครับ ก็90ปองนะครับ แล้วก็10ครั้งนะครับ ก็898ปองนะครับ มาดูของรางวัลกันครับ ก็นี่เลยครับ กาชาเงินนะครับ ก็จะเป็นแพ็คน่าจะดีที่สุดก็น่าจะเป็นแพ็คเนี่ยครับ แพ็คพาหนะสีฟ้านะครับ ก็พวกเต่าพวกมดแดงนะครับ อะไรประมาณนั้นครับ ส่วนกาชาทองเนี่ยครับ ก็ของดีๆเลยนะครับ ก็จะเป็นแพ็คอาวุธฮีโร่นะครับ แพ็คสัตว์เลี้ยงตำนานนะครับ ก็กล่องละ1ชิ้นนะครับ แล้วก็แพ็คสัตว์ขี่สีม่วงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหินความสามารถนะครับเนี่ยเหมือนกัน แล้วก็มีในส่วนของแพ็คพาหนะสีฟ้าด้วยนะครับ ก็มาสุ่มกันครับ ก็ขอสุ่มอย่างละ10ครั้งแล้วกันนะครับ ก็ ID นี้ไม่ใช่ของผมนะครับ ผมขอเจ้าของไว้แล้วนะครับ ก็โอเคครับ สุ่มทีละครั้งนะครับ ได้ผงแก่นนะครับ คิงสลามนะครับ อ๋อ เมื่อเราสุ่มครบ10ครั้งนะครับ ก็จะได้รางวัลใหญ่นะครับ น่าจะเป็นรางวัลดีที่สุดนะครับ โอ้ได้ยินเลเวล1นะครับ คุ้มอยู่นะครับ15เพชรได้ยินเลเวล5นะครับ ขอไปด้วยเมื่อกี้ เห็นเลเวล5 1ก้อนนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ไม่ถือว่าแย่มาก แต่ค่อนข้างเกลือจริงครับ อะไรอ่ะหมุน10ครั้ง ชิงรางวัลที่1ในรางวัลที่1อ่ะ คืออะไรอ่ะ ก็ไม่ออกนะครับ เดี๋ยวมาดู กาชาทองกันบ้างนะครับ หมุนทีละครั้งแล้วกันนะครับ โอ้โหเหมือนกันเลยว่ะ กับ กาชาเงินครับ โอ้โหแพงนะครับเมื่อกี้ได้แค่2ชิ้นนะครับโคตรแพงเลยอะ โคตรเกลือเลยครับโอ้โหอย่างเกลือโอ้โหดู ข้าว10ปองนะครับได้ของขนาดนี้เหรอ อย่างปองเลยนะครับ อ๋อนี่ไงมันจะมีอะไรอะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย เป็นไอเทมข้างในปะ อ๋อไม่ใช่นะเป็นติ๊กเกอร์ครับ โอ้โหโคตรเกลือเลยครับ แต่ถ้าได้ตั๋วมาฟรีนะครับตั๋วกาชาฟรีก็ถือว่า ยังพอใช้ได้นะครับแต่ถ้าเราซื้อนะครับผมมองว่าแบบเกลือมากนะครับว่าแล้วทำไมก็บอกว่าเกลือมากนะครับ อย่างเกลือนะครับก็อีกครั้งนะครับ โอ้โหอย่างเกลือเลยครับเกลือมากครับ ไม่ต่อเลยนะครับคือมาเล่นให้ดูแบบ พอ กรุบกริบนะครับ โอ้โหอย่างเกลือเกลือมากๆนะครับเกลือเกลือโอ้โหโคตรเกลือเลยนะครับ ก็ กาชาเงินยังดีกว่านะครับ ใช้เพชรแค่15เพชรนะครับนี่ถ้าใช้แค่10ปองนะครับยังพอเข้าใจครับโอ้โหนี่ใช้ไป นี่ครับรอบละ90ปองเลยนะครับแต่คือมันมีโอกาสที่จะได้ในส่วนของเนี่ย แต่แพงนะครับผมมองว่าโคตรแพงเลยครับ โอกาส1% โอกาส 1% ที่จะชนะรางวัลอย่างแรกอย่างใดอย่างหนึ่งครับ โอ้โห เกลือมากนะครับไม่แนะนำให้เอามาเล่นนะครับเติมเอาไปซื้อแบบเป็นชิ้นดีกว่านะครับโอกาส อันนี้โอกาสได้แบบโคตรน้อยเลยครับ ก็โอ้โห โอ้โหกัดเอ้ย ข้อดีนะครับ ของการใช้ VIP นะครับ เนี่ย มันจะปลดล็อกชุดนะครับเนี่ย ดีมากนะครับ 70,000 แล้วเหรอ เนี่ยได้แล้วครับ ก็คือเราสามารถมาซื้อของในร้านค้า VIP ได้นะครับ ร้านค้าสิทธิพิเศษนะครับ ก็ถือว่าเป็นไอเทมค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ยิ่ง VIP สูงๆนะครับเนี่ยอย่าง 14 เนี่ย ผมมองว่าตอบโจทย์มากนะครับ ถ้าใครถึงเลเวล VIP 14 นะครับ เนี่ย ตอบโจทย์มากครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าตอบโจทย์ยังไง นี่อ่ะ ตอบโจทย์มากครับตัวนี้ครับ แต่กว่าจะได้สักตัวครับก็ค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่าเก็บ 50 ชิ้นนะครับ แต่ก็สามารถเก็บในกิจกรรมได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นล่าดาวที่ผ่านไปนะครับ ก็มันจะมีในส่วนของเศษ ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ตัวหนึ่งประมาณ 5,000 เพชรนะครับ เมื่อก่อนขายแค่ 3,200 เพชรเองครับ แล้วก็โคตรถูกเลยครับ เดี๋ยวนี้โอ้โหโคตรแพงเลยหาในกิจกรรมล่าดาวครับ แต่ถ้าดวงดีๆนะครับ ก็อาจจะ 3-4,000 เพชรนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับ ถ้าหาไอ้นี้อย่างเดียวนะครับ ไม่เอาเศษอาวุธนะครับ มาตีบวกก็โอเคอยู่ครับ <laughs> ก็คลิปนี้ขอประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็มาสุ่มกาชาแบบ กาชาราชาเกลือนะครับ <laughs> โอ้โหโคตรเกลือเลยจริงๆอ่ะ ก็คลิปนี้ขอจบเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ